มาว่ารถได้เงินโมเมนต์มาว่าเขา
โอ้ว่าหอดมันว่าขามซี่ บ่แม่นแล้วว่าขามหัวแปรได้ถึงตาเบาตาตา มันนี่กันน่ะกันว่าว่ากันว่าขามซี่มันมันบอกกันว่าหัวแปร ไปก็บอกโง่แม่เจ้าก็น้อยแม่ที่บอกกันแม่ เจ้าว่ากันว่าขามหัวแปรก็บอกโง่ว่ากัน เออ
ลูกเสริมเป็นแต้มแล้วคอยรับว่าได้
เสือเบิร์ดเสือเบิร์ดตรงนี้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ ทางช่องเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับ เสิร์ฟไปข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งที่หันหลังเป็นอาจารย์โรจน์สุโขทัยนะครับหรือว่าอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นทางด้านของแพนรามสองนะครับ เดี่ยวเสิร์ฟไปข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีดิวชิงรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทสำหรับตะกร้อคนนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันเข้าพรรษานะครับ มีนัดพบกันที่สนามสัมภวุฒิบางนานะครับ คู่นี้ก็เป็นตะกร้อจีบนอกรายการนะครับ เวทตะกร้อเดี่ยวนี่ก็ถ้าเดี่ยวอาชีพก็ต้องยกให้ฝั่งนี้นะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับ ถ้าให้เป็นตัวยกก็ต้องเป็นทางแพนรามสองนะครับพื้นตะกร้อจะมีพื้นยกกว่านะครับแต่ว่ามาบูกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับเสิร์ฟแพ้ข้ามฟรีนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านของแพนรามสองนี่ขยับหนีไปเป็นสี่ต่อสองแต้มแล้วนะครับ อาวุธทั้งสองฝั่งนะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนี่ก็มีลูกกระโดดปาดฟาดกระทืบนะครบเครื่องนะฝั่งนี้นะครับส่วนแพนรามสองมีลูก กระโดดปาดข้ามเขียวแล้วก็ลูกตีหัวนะครับเป็นอาวุธทีเด็ดนะครับ แต้มสี่ต่อสองนะครับเสิร์ฟมาหยอดอาจารย์โรจน์ไหลไป นี่นะมีความหลากหลายนะอาจารย์โรจน์นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แต้มสองต่อห้านะครับขออภัยขานแต้มผิดฝั่งฝั่งทางแพนรามสองนี่ได้แต้มเป็นห้าต่อสองแล้วนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนี่เสิร์ฟออกไปเองนะครับแต้มห้าต่อสองเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายลูกนี้ตะก็ออกนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สวัสดีจ่าไทยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เหลี่ยมให้สู้บ่ครับมีมีเหลี่ยมให้สู้บ่ครับนะฮะก็ จ่าไทยเหรอก็ แต่ก็จะติสองสองหรือติ เดี่ยวนะครับ ครับผมสวัสดีคุณเบิร์ตมังนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ สวัสดีป๋าวอนนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับแจ้งความชัดเจนบอกว่าบางปูชัดเจนนะครับคุณสมพงษ์พลสวัสดิ์ด้วยนะครับแจ้งมาว่าชัดเจนนะครับ จานโลดไหลเข้าไปนี่อาวุธหลักมาแล้วนะครับกระโดดม้วนเต็มรอบนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับจังหวะการลากทำสำหรับอาจารย์โรจน์นะครับวันนี้ก็มีรายการเตะลงเหลี่ยมเตะอยู่นะสำหรับอาจารย์โรจน์มาก็ เคาะสนิมก่อนนะครับมาวอร์มร่างกายก่อนนะฮะโดนเกี่ยวลูกนี้ไหลเข้าไปหัวเนตเตะอีกลูกหนึ่งนะฮะได้แต้มนะครับ ขยับไล่จี้มาเป็นสามต่อห้าแต้มแล้วนะครับ จ่าไทยตั้มโอ้โหนะครับก็น่าจะเวทแข็งนะครับเดี๋ยวหาให้นะครับแต้มสามต่อห้านะครับเสิร์ฟจี้หน้าขวานะแพนรามสองไหลเข้ามาตีหัวนี่นะอาวุธหลักของแพนรามสองนะครับลูกตีหัวนะครับ สวัสดีครับน้องชิดครับผมสวัสดีพี่โงดินด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มห้าต่อสามนะครับห่างสองแต้มจี้หน้าซ้ายจานโรดไหลไปหัวเน็ตนะครับกระโดดปานหายเหมือนกันนะครับ มีเหลี่ยมคนแก่อ้วนๆแบบผมไหมครับ ใครเนาะคุณหนุ่มน้อยร้อยลีลานะครับ เชียงรายชัดเจนครับนะครับสวัสดีพี่ดนนะครับพี่ดนเข้ามารับชมจากเชียงรายนะครับวันนี้พี่ดนพี่ดนไม่เดินทางเข้ามานะครับ อืมนะครับมงจอๆไม่เหลือนะครับเวทแรกข้ามหัวนะครับเวทระดับกลางๆในแพนรามสองนี่ก็ รับเหลี่ยมให้นะครับแพนแซมศรีนครินทร์หกสี่นะครับคู่หูคู่ฮอตนะครับใครสนใจทักเหลี่ยมมาได้นะครับเหลี่ยมเข้าหูนี่แพนเตะให้เลยนะครับจานโรดแล้วไหลเข้าไป กระโดดถีบหายนะครับ เนี่ยความหลากหลายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับ ครับผมสวัสดีคุณปรารถนาที่สูงสุดนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ เต็มสามต่อห้าอยู่นะครับอาจารย์โรจน์ไล่หน้าซ้ายแผนรับสองเอ้าลูกแรกมีหลุดลูกสอง โยงมาโดนไหม อาจารย์โรจน์ไหลเข้าไปเตะหายนะครับได้แต้มนะครับขยับไล่จี้มาเป็นสี่ต่อห้าเหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับ หนุ่มภูทรอยากเข้าไปนั่งชมครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามารับชมได้นะครับสนามสัมภวุฒิบางนานะครับอยู่ใกล้ๆสี่แยกบางนานะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์บางนานะครับ เปิดทำการแข่งขันทุกวันหยุดทั้งขัตฤกษ์นะครับตีเสมอเรียบร้อยสำหรับทางด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับเป็นห้าเท่านะครับอยู่ในช่วงกลางเกมนะครับ แพนรามสองนี่ก็แต่ก็ ไม่ค่อยจะมีรายการลงเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ซ้อมนะครับส่วนอาจารย์โรจน์ฟันดาบนี่เตะอยู่เป็นประจำนะครับเตะบ่อยนะครับ เตะแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ แต้มห้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟแผนรามสองเสิร์ฟมาลูกนี้ง่ายนะครับตรงตัวนะครับจานโรดไหลลำเลียงเข้าไปนานเล่นแล้วไม่เหลือนะครับ อืมนะถ้าหันข้างให้แล้วต้องเต็มรอบนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางอาจารย์โรจน์ฟันดาบได้เสิร์ฟนะครับ สวัสดีพี่แหลมด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับเสิร์ฟไปตรงหัวนะครับแผนลำสองไหลเข้ามาเหลือบมองนิดนึงโยกหลัง โอ้โหยังได้นะฮะอาจารย์โรจน์โอ้ยไม่ทันนะครับสูตรเหยียดจริงๆนะครับ เอฟ ซี พิชิตภูพานครับครับผมสวัสดีคุณลูกพ่อเดชฤทธิ์สยามนะครับเข้ามารับชมนะครับ เจ้ร้อยโลเลยครับนะฮะก็ว่าไปนะฮะเจ้ร้อยโลก็รับเหลี่ยมให้นะครับถ้าเข้าเพชรเกษมหกแปดนะครับ เหลี่ยมร้อยกิโลขึ้นนี่ก็เป็นทางด้านของเจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ มีแน่นอนนะครับ อืมนะฮะโดนเกี่ยวหลังเท้านะครับยังได้นะครับเตะยาวมาอาจารย์โรจน์เอาไหลไปไหนโอ้เปิดแตกไปเองนะสลับทางด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับ หกแต้มนะครับทางแพนรามสองได้นะครับ ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบจะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะครับ วันนี้สนามแห่งนี้ก็มีนะครับน้ำหนักร้อยโลนะครับติซันแบ็กได้เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของ น้องอะไรเอ่ยอยู่พัฒนาการสามสองนะครับมารอรับเหลี่ยมอยู่นะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของแพนรามสองนะครับขยับหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อห้าแต้มแล้วนะครับ เหลี่ยมฟรีเหรอครับ ก็เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ คู่หยองเตะกี่โมงครับ พม่าหยองเพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับรอทีมงานสวนเบนก่อนนะครับสวนเบนนี่ยังไม่เข้ามานะครับ จานรถไหลเข้าไปกระโดดกระทืบลูกนี้ลงนะครับ เหมือนจะแตะหยอดนะครับเล่นฝ่าเท้านะครับ ครับผมสวัสดีคุณแดงคำพาด้วยนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ บุรีรัมย์ชัดเจนนะครับ แต้มนะครับห้าต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟตัดหยอดแผนรับสองทันไหมหนึ่งสองตักหลังเท้าเหลือบมองนิดนึงตีหัว ลูกนี้โอ้โหขึ้นมาตรงแท่นบรรยายนะน่าเสียดายนะครับ เหลี่ยมหัวก็ยังเป็นทีเด็ดของแพนรามสองอยู่นะครับอาวุธหลักเลยนะครับ ผมหนักเก้าสิบหกพอจะสู้ได้ไหมครับเก้าสิบหก เก้าสิบหกก่อนสู้ได้นะครับ ปาดกายภาพนะครับ แต้มเจ็ดต่อห้านะครับเสิร์ฟจี้หน้าซ้ายอาจารย์โรจน์นะครับ ไหลลูกนี้ห่างนะครับเตะของไปโดนเกี่ยวนะครับแผนลำสองไปไหนโอ้โหเปิดหลุดเองนะครับใจร้อนเกินไปหรือเปล่าสำหรับแผนรามสองนะครับ เปิดลูกแรกนี่อยู่กับตัวนะครับลูกสองนี่ เฉลบออกหลังออกข้างไปเลยนะครับ แต้มนะครับ ห้าต่อเจ็ดไล่หน้าซ้ายสุดแผนหนึ่งสองต้องแปรข้ามโอกาสทำแต้มของอาจารย์โรจน์นะครับลำเลียงเข้าไปหันข้างให้เต็มรอบนะครับเรียบร้อยดีนะเป็นแต้มนะครับ ขยับ ไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดแต้มเหลือแต้มเดียวทันนะครับ นวนครชัดเจนครับผมครับผมขอบคุณด้วยนะแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ มวยบอซ้อมลงไปยางนะ <laughs> คุณโกหนุ่มแสนล่าก็เตะซ้อมๆกันนะแพนรามสองนี่ก็ชอบนะครับชอบ กีฬาอยู่แล้วนะครับ มีเหลี่ยมสูสีก็ลงเตะนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อหกเอาได้แต้มนี่นะครับทีเด็ดนะครับแผนรามสองนะครับเปิดมา เสิร์ฟมายงลงหัวมุมนะครับขยับนี้ออกไปเป็นแปดต่อหกแล้วนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับแพนนะครับเสิร์ฟโยงหลังอีกแล้วนะหน้าขวาสุด จานโรดไหลไปลูกนี้จ่อหัวเน็ตนะครับตีไปยัดตัวแพนรามสองยังได้นะฮะตีหัวคืนมาหยอดลูกนี้ตักหลังเท้าได้หันข้างให้แล้วเตะเต็มรอบหายนะครับ สนามนี้ทำไมเส้นมันเยอะจังเลยงงไปหมดแล้วครับ สนามนี้เป็น ที่จอดรถเก่านะครับ ก็เลยมาตีเส้นทำเป็นสนามมันก็เลยหลายเส้นนะครับเส้นสีเหลืองที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเส้น ของ ที่จอดรถนะครับโรงรถเก่านะครับ กำลังชมครับครับผมสวัสดีพี่เทอรี่ด้วยนะครับ เสิร์ฟไปหน้าขวาข้างถนัดนะครับแพนลำสองไหลเข้ามาตีหัวโยงหลังนะครับ เล่นตีหัวได้สบายนะสำหรับแพนลำสองนะครับเวทตะกร้อที่พื้นไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ มีลูกโยกหน้ายอด หน้าโยกหลังนะครับ โอ้โหเสิร์ฟมาอย่างนี้นะครับยังได้นะครับลูกทัดหัวเน็ต ยังทำได้นะสำหรับอาจารย์โรจน์นะครับ วันนี้สวนเบญจะใช้บริการน้ำแดงไหมก็น่าจะมีนะครับน่าจะใช้บริการน้ำแดงอีกแล้วนะครับสวนเบญนะครับน้ำแดงนี่มีผลจริงๆนะครับ ครับผมสวัสดีทางด้านของอาจารย์ปาโรจน์นะครับปาโรจน์แปดริ้วนะครับ แต้มหกต่อแปดนะครับอาจารย์โรจน์ตัดหยอดหน้าซ้ายนะครับแผนลำสองไหลมาตีหัวนะครับกระแทกโยงหลังอีกแล้วโอ้โหเหลี่ยมดีนะสำหรับแพนนะครับ กระตุกนิดนึงนะครับทำให้คู่ต่อสู้นี่เสียจังหวะนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับเสิร์ฟหน้าซ้ายมาดีนะครับ จานโรดไหลไป อูเตะทุกเม็ดช่วงนี้นะครับถือว่ามีความฟิตนะครับ พี่วิทย์บ้านเอื้อหมดหรือยังครับ พี่วิทย์บ้านเอื้อใช่ไหมพี่วิทย์บ้านเอื้อนี่ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังรอเหลี่ยมเตะอยู่นะครับ ตัดหยอดไปลูกนี้ออกนะครับ ครับผมสวัสดีคุณมาม่าไวๆนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ สวัสดีพี่ชัยเชียงกงด้วยนะครับกระบี่มือหนึ่งนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มแปดต่อหกนะครับจี้ซ้าย ไหลไปลูกนี้รู้สึกว่าจะห่างโดนเกี่ยวนะครับไหลมาโยกตีหัวเรียบร้อยดีนะเป็นแต้มนะครับขยับหนีไปเป็นเก้าต่อหกแล้วนะครับ เกมสิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ วันนี้พิชิตไม่มีเตะเลยครับมีนะครับวันนี้ผมก็มีเตะเตะกับทางด้านอาจารย์โรจน์นะครับที่ฝั่งที่หันหลังนะครับ ก็รอน้องตั้มมานะครับน้องตั้มมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับรอเหลี่ยมเตะแล้วนะครับทางด้านแอดมินนี่จบบรรยายเกมคู่นี้ก็จะน่าจะลงตามการแข่งขันนะครับหยอดนิ่มๆนะสำหรับอาจารย์โรจน์นะครับหน้าซ้ายสุดนะครับ อาจารย์โรจน์ดึงราคาอีกแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ออกสุดแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ อาวุธก็มีแค่นี้นะครับ แต้มหกต่อเก้าหยอดหน้าซ้ายแผนไหลมาหัวมุมโอ้โหลูกล้นออกนะครับ ได้แต้มสำหรับทางด้านอาจารย์โรจน์นะครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อเก้าเหลือสองแต้มทันนะครับ แอนหาเหลี่ยมไว้รอกำลังเดินทางไปครับนะครับ แต้มเจ็ดต่อเก้านะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ จากแรกข้างกับแอดครับฮ่าโอ้สู้ทางด้านของน้องรุ่งไม่ได้นะครับ คนละเวทนะครับ แต่ว่าถ้าน้องรุ่งแลกข้ามกับตั้มนี่ก็น่าจะ มีโอกาสได้เจอกันนะครับทางด้านน้องรุ่งนี่เอาเวทอาวุโสมายกนะครับคนที่ยกให้วันนั้นที่อยู่รามอินทรานะครับผมก็จะยกให้ตั้มนะครับก็สูสีนะครับก็น่าเตะกันนะครับราคาซ้อมนะครับไม่ต้องเตะเยอะนะครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้ายนะครับ จานโรดไหลเข้าไปขี่หัวเน็ตโอ้โหเกือบจะดักทางถูกนะครับขยับไปรอรอแล้วนะครับ แต่ยังตักหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับสำหรับทางด้านของแพนรามสองนะครับ
แบงแบงแบงขอน้ำเด้อ
แพนให้ชนะเด้อครับสวัสดีทางด้านของพี่เสิร์ก ไม่ใช่พี่เสิร์กนะพี่หมานนะครับ
น้ำไปจะไปเจอบักเสมาจะอยู่ครับ
พี่หมานบางฉลงนะครับเข้ามารับชมนะครับ พิชิตเตะเหลี่ยมไหนครับ ผมเตะเหลี่ยม อาจารย์โรจน์ต่อให้สองหนึ่งนะครับชิดตั้มนะครับส่วนอาจารย์โรจน์นี่คนเดียวนะครับอาจารย์โรจน์นี่เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ส่วนฝั่งผมก็เสิร์ฟแปรข้ามฟรีหมดนะครับ สวัสดีครับแม็กครับผมสวัสดีคุณคมสันอัสดงนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับแต้มเจ็ดต่อเก้าโยนะครับอาจารย์โรจน์โยงหลังนะครับแผนนำสองเอ้าจังหวะแรกนี้ไม่ดีจังหวะสองต้องแก้นะครับห่างนะครับโดนไหมจังหวะนี้ไหลไป ตีหัวยังไม่ผ่านแผนนะครับ ไม่หนักไม่แรงจริงนี่โดนนะครับโดนโยกคืนเรียบร้อยดีนะครับ ต้องออกอาวุธให้หนักกว่านี้นะสำหรับอาจารย์โรจน์นะครับว่าแผนรามสองนี่มีพื้นเกมรับนะครับ แต้มสิบต่อเจ็ดนะครับแพนนำอยู่นะครับพลิกเน้นมา จะลดไหลไปนะครับ ลูกนี้โอ้โหหัวเหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมหยอดตัวเองนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับแพนรามสองนะครับขยับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะเม็ดเดียวเกมนะครับ สวัสดีคุณเคโซด้วยนะครับสวัสดีทางด้านของพี่หนุ่ย เขตประเวศนะครับเข้ามารับชมนะครับ เอฟ ซี แพนรามสองครับนะครับ แพนนิกรุ่งทีมแปรข้ามฟรีจีบให้เน แปรข้ามฟรีใช่ไหมถ้าข้ามหัวแปรนี่เขาน่าจะสู้นะครับ ถ้าแปรข้ามฟรีนี่ นะตัวทำของแพนรามสองก็มีแต่ตีหัวนะครับแล้วก็ลูกปาดนะครับ เดี๋ยวถามเดี๋ยวจะลองถามให้นะครับ สวัสดีทางด้านของพี่ปุ๊พระรามสองด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับครับผมสวัสดีช่างตุลนะครับทักทายเข้ามานะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับแพนรามสอง set point อีกครั้งหนึ่งนะครับเกมไม่เกมนะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดเสิร์ฟมาหน้าขวาจานโรดไหลไปลูกนี้ ตีหัวโยดนะครับต้องให้เนียนจริงๆนะครับถ้าไม่เนียนนี่โดนแน่นอนนะครับ บางฉลงชัด ครับแอดนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดหยอดขวา แผนไหลไป ลูก นี้นี่นะฮะจังหวะการเข้าทำแผนรามสองนี่ไม่ค่อยจะหนักแต่ว่าทิศทางดีนะครับน้ำหนักดีด้วยนะครับ สนามไหนครับสนามสัมภวุฒิบางนานะครับอยู่ใกล้ๆสี่แยกบางนานะครับตรงข้ามไปรษณีย์บางนานะครับ เม็ดเดียวนะครับเกมไม่เกมเอ้าจะรถไปไหนพี่สยามโอ้พี่ยามไม่หลบนะให้นะครับ เกมนะครับเป็นทางด้านของแพนรามสองเอาชนะอาจารย์โรจน์ฟันดาบไปได้นะครับด้วยสกอร์สิบ สองต่อเจ็ดแต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เวลาผม ไลฟ์สดหรือว่าผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูก็จะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ ขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ